นี่น่าจะเป็นหนึ่งในบรรยากาศนะครับ ที่เรารอกันมาในทุกๆปี นั่นคือการออกมาตกปลาที่ทะเลประเทศไทย แสมสาร จังหวัดชลบุรี
เอาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกลางตัวเลยจุด อ่า
เรียบร้อยครับอินซี
ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการตกปลาทะเลนะครับ มีทั้งเกมเล็กๆและเกมใหญ่ๆให้เราเลือกเล่น ทริปนี้เราก็เลือกใช้บริการเรือของไต๋ขาวแสมสาร เรือเล็กแต่ใจใหญ่ไปไกลถึงฉันฉลามนะครับ ใครที่อยากจะเริ่มต้นลงเรือตกปลาที่ทะเลนะครับ ต้องที่นี่เลย แสมสาร ไปตกปลาไปพักผ่อนบรรยากาศโคตรฟิน ไปครับ ไปตกปลาทะเลด้วยกันในคลิปนี้ที่ทะเลแสมสาร
ครับมาอีกแล้วครับ หมายที่สองครับ ตามไปดูครับ
สำหรับเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อปลาหมึกมัดตัวเบ็ดแบบซาบิกินะครับ ตะกั่วใช้เป็นตะกั่วสองร้อยกรัม หย่อนลงถึงพื้นแล้วรอรับแรงปะทะเลยครับ ไปครับลุย
สองเกนสามเกนใส่ไปเถอะโดนครับโดนครับโดนครับโอ้โหเบรกสู้ครับ
ใครติดมาเนี่ย
โอ้พี่แสงก็
มาละแดง
โอ้แดงนี่สวยกว่า
ไม่ติดปากขอบปาก
สำหรับปลาทรายแดงที่เราตกได้นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปลอยสายอินทรีกันนะครับ
เอ้าพี่แสงได้แล้วกันอย่ามาสี
หยอดไปซื่อๆไปแล้ว
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นกนกนก
มาเร็ว
นกนก
มาวิ่งเว้ยโอ้ยอินซี
โอ้โหโดนไหม
งานหนักไหม
หนักอยู่หนักหนักหนักติดปรับเบรกไว้ไตหรือว่าปล่อย
เราปั่นไปเลยปั่นไปเรื่อยๆ
อืม
มันอยู่ป่ะค่อยๆเรื่อยๆ
หนักนะ หนักแต่มันไม่วิ่งออกอ่ะ
มันกินทุ่นลูกเนี่ย
ลูกใกล้นี่เหรอ
ใช่ไหมตะกี้มันวิ่งทุ่นลูกนี้ไม่ใช่นะ
ใช่ ทุ่นลูกเนี่ยแหละ มันขยับอ่ะ
เดี๋ยวปั่นมาเดี๋ยวดู ใช่ปลาเปล่า อยู่เปล่า ทำไมไม่มีอ่ะ
เหรอ
ไหนๆลองลองปั่นมาปั่นไว้นี่
เอ้า เอ้า
ข้างขวาไม่ค่อยถนัดกันนะ
เฮ้ยไปไหนวะน่ะไม่เห็นมีเลย
เฮ้ยที่ทุ่นสีแดงนั่นหายนะ
ฮะ
ทุ่นนอกนู่นนะ
ทุ่นนอกหาย
ใช่ลูกนู้นนะ
ดึงสายดูดิ
สายนี้ไม่มีเนี่ย
เนี่ย
กดอันนี้ก่อน
<laughs>
ไอ้ลูกนู้นสิหายเมื่อกี้ลูกเล็กอ่ะ
อ่าปลามี
อ่ะน่าน่าโดนอยู่นั่นน่ะ
เหรอ
หาง
มา
เอาอันนี้อัน
นั่นน่ะ
มามามา
นี้อันนี้ฝาอันนี้
แวบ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 น่ะ
ฝาอันนี้ขึ้นไปหัวเลย คือลูกนู้นคือลูกนู้นแต่อันนี้ก็ลูกนี้
ลูกนู้นลูกนู้น
อันนี้สาวขึ้นเฉยๆเลยนะ
อ้าว
เดี๋ยวกันประเดี๋ยวเนี่ย
หึเอาของเอาของเขาขึ้น
ช่วยครับ
เอาของเขา
ใช่
หมุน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 พอเสียก่อน
ไม่ต้องไม่ต้อง น่ะฝาแค่นั้นแหละแล้วก็ไว้แค่นั้นน่ะ เอาตะกั่วมาไว้บนเรือแค่นั้นน่ะ
เอาขึ้นหมดเลยไหม
ไม่ต้องหรอก
ฮะ เอาแต่กว่าแค่เนี้ย
เออไว้แค่นั้น ปลาไม่โตหรอก
โดนแล้วครับรอยสายอินทรี
ปลาอะไรเนี่ย ไม่ใหญ่เท่าไหร่
เนี่ย
กด
เมื่อกี้ไต่ลอยไว้นะครับ หัวเรือ วิ่งปืนเลย
ตอนนี้ขึ้น ยังอยู่ยังอยู่
ครับยังอยู่ครับไต่บอกยังอยู่นะครับ น่าจะไม่ใหญ่นะครับ
เตรียมจะขอมันเนี่ยดูดิ น่าจะอินทรีเว้ยนี่ไงเห็นแล้วอินทรี
มั่นใจเลยให้ผมเกี่ยวนี่
อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ไซส์สองไซส์สาม
เดี๋ยวให้มันวิ่ง
สี่
เอาพันกับสายนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันแก้เอาเอาปลาก่อน เอาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกลางตัวเลยจุด
มุกเอ้ย
อ่า
เรียบร้อยครับ อินซี
เว้ย มาแล้วเว้ย
ไหน
อินทรี
ยกมาเลยเดี๋ยวแก้เดี๋ยวเส้นนู้น
เว้ยอินทรีเว้ย
โอ้โห ครับ
พี่แสงระวังนะ
ไซส์สี่โลได้นะแต่นะ
ประมาณนั้น วันนี้หมานเว้ยตกได้อินทรีตัวแรกเลย
ปีนี้นะ
ใช่มันได้หลายตัวแล้ว
ว่าของพี่แสงอย่างว่าเข่งนี่ที่
อือหือ
ปลายฮะ
มาถ่ายรูปเดี๋ยวขอถ่าย
อ้าว อ้าว
ซาซิมิ
อินทรีครับ นี่สายขาวครับจัดให้เลย สายงามๆสี่โลน่าจะได้ครับ
ในทุกครั้งที่เรา มาตกปลาทะเลกันนะครับ ก็จะมีอะไรให้ตื่นเต้นเสมอครับ
โดนครับโอ้ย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 ตัวนี้วิ่งตัวนี้วิ่ง น่าจะเป็นซุครับ วิ่งจัดเลย
โอ้ต้องสามมาเสียละ
สามตัว
แดงโอ้แดงตัวนั้นตัวตัวท่านงามเลย
สามตัวครับนี่ครับ โอ้
งามปลานางฟ้าเหรอ
เดี๋ยวช่อนทะเลเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวมาแก้แค้นใหม่ไต ช่อนทะเลอ่ะ
ก็ได้บ่อยนะแต่ว่ามันมันก็อยู่ในระดับเนี่ยตัวมันก็ใหญ่ ใหญ่สุดก็สิบโล
ใหญ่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 
เกาลังพึ่ง
ไปเร็ว ไปเร็ว เก็บเบ็ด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 